ต้องแปรงฟันค่ะ ยูแปรงฟันเป็นแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวยูจะไปแปรงฟันให้ดูนะ โอเค <laughs> พี่ๆดูนะคะ ยิ้มค่ะ ถ่ายพี่ๆดู อุ้ย เปียกไม่เอาก่อนลูก วางไว้ก่อน พี่ๆดูยิ้ม พี่ๆดูค่ะ พี่ๆดูลูก ยิ้มกัน ดูนะคะ ฟันล่าง ฟันบน อายุแปรงเอง อายุแปรงเอง แปรงเลยค่ะ อายุแปรงก่อน แปรงเลย อย่างนี้ แปรงอีกค่ะ แปรงอีก อ้าปากด้วย แปรงค่ะ ไหนแปรงให้พี่ดู อย่างนี้ อย่างนี้ด้วยลูก ใช่ ใช่ เข้าไปในปากสิคะ นี่อย่างนี้ลูก อ่ะ เอาไป อย่างนี้ เก่ง อ่ะ แปรงอีกค่ะ ทุกคนดูนะ ไม่อมลูก แปรงเลย ไม่อม ไม่อมนะคะ ไม่อม อ้าปาก แบบนี้แปรงให้หนึ่ง นับ 1 ถึง 10 อ้าปาก ทุกคนดู อ้าปาก อ้าปาก อ่ะ รอบเดียว รอบเดียว แบบนี้ทำให้รอบนึง โอเค ยูทำให้ อ่ะ แปรงเลย ทางนี้ลูก ไหน ฟันบนยังไม่แปรงเลย หม่ามี้แปรงฟันบนให้ โอเค ยูทำให้ อ๋อ บีบยาสีฟัน โอเค ฟันบนด้วย จุ่มน้ำจ้า จุ่มน้ำจ้า โอเค อ่ะ แปรงฟันบน ข้างบน หม่ามี้ทำให้ข้างบนนิดนึง อ้าปาก อ้าปากก่อน อ้าปากก่อน โอเค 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 เสร็จหรือยัง ไหนพี่ๆรอดูอยู่นะ ไหนยิ้มหวานให้พี่ๆดู อ่ะ ปิด แปรงพี่ๆดู ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อ้วน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เร็ว ปุ้ยก่อน ปุ้ย <laughs> ไปแปรงฟันกันนะคะ เอา แปรงฟันนะลูก ไหนดูซิฟันมีหนอนไหม อ้าปากสิ